อันท่านผู้ชมที่เคารพครับ หลังจากพากันได้ทำการทำงานเฮ็ดยกศาลาน้อยให้แล้วกะ อยากหายากำลังแล้ว คำพากันเฒ่าแล้วบัดนี้ ไอ้มิตรมียาดีหยังนี่
อันนี้ ตัวนี้นี่เป็นยาขี้ผึ้งอันนี้
ขี้ผึ้งหยัง
ยาขี้ผึ้งนี่
บ้านเฮาว่าหยัง
ขี้ผึ้ง ยาขี้
กกขี้ผึ้ง กกยาหม่อง อ๋อ กกยาหม่อง
เพราะตัวนี้นี่เขาเอาไปสกัดทำยานวด ครับผมนี่
เด้ แต่เฮาเด้สิเฮ็ดแนวใด
ฮะ
ต้ม
แต่เฮากับต้มกินก็ได้ หรือว่าไป
ย่องดมก็ได้
ไปอันย่องดมกะ อันนี้นี่ต้องหามันได้ครับ
โอ้ ต้องเอาหะบ่
ครับผม
โอ้
ครับผม
ย่อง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 แล้วก็ โอ้ย มีแฮงจะได้
โอ้ โอ้ เหมือนยาหม่องเลยท่านผู้ชม โอ้ นี่ แต่เฮาก็ฮู้จักอยู่แล้วแม่นบ่ อันนั้นหมู่นี้นะ อ้าว เป็น
ไม่รู้เลยแล้ว
แล้วอันนี้เด้แม่นหยังนี่ กองอายุอาญะนี่แม่นหยัง
มวยเสาแก่นี่
ฮะ เอาขึ้นมาจะดีแหน่ เว้าโทษทีบเอ้ย